โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะไม่เลิกจากระบบบัตรทอง ถึงแม้ผมจะโกรธสปสช. วันนี้ระบบบัตรทองเนี่ยผมขอเรียนว่าไม่ล่มนะครับ แต่มีรอยร้าว
พรุ่งนี้ 16 ตุลาคมครับ คุณหมอเหรียญทองประกาศชัดครับ โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ งดรับผู้ป่วยบัตรทองพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ จากที่หลายคนติดตามข่าวกันว่าทางด้านคุณหมอเหรียญทองครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้ออกมาแถลงข่าวกรณีที่จะหยุดให้บริการผู้ป่วยนอกสิทธิ์บัตรทอง ภายใต้กองทุนของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ซึ่งจะเริ่มต้นพรุ่งนี้ ยังคงยืนยันอยู่นะครับว่าพรุ่งนี้จะหยุดให้บริการบัตรทองชั่วคราวครับจนกว่าเมื่อไหร่จนกว่าสปสช.จะชำระหนี้ที่ติดค้างหรือมาคุยกันแล้วทำสัญญาจริงๆจังๆเลยว่าจะมาชำระกันเพราะว่าที่ติดค้างอยู่นี้ครับคุณหมอเหรียญทองบอกว่ามีตั้งแต่ปี 63 และก็ปี 67 แต่ยืนยันว่าเบื้องต้นถึงแม้จะไม่รับผู้ป่วยนอกก็คือ OPD เข้ามารักษาใหม่ผู้ป่วยในสิทธิ์บัตรทองที่ยังคงอยู่ในมือหมออยู่ไม่ได้ให้ไปไหนนะครับไม่ได้ขับออกไปไหนนะครับเพราะว่าผู้ป่วยแต่ละคนนั้นมีความซับซ้อนเรื่องของโรคและจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดยังคงให้รักษาต่อในโรงพยาบาลครับก็เลยอยากให้ทางสปสช.เนี่ยมาเคลียร์ยอดหนี้ที่แท้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นจากนี้เป็นต้นไปอีก3 ปี 5 ปีค่อยมาจ่ายหรือทยอยจ่ายไม่ว่ากันแต่มาคุยกันก่อนได้ไหมทำสัญญาไว้ก่อนได้ไหมจะทิ้งไปแบบนี้มันใช้ไม่ได้ครับพร้อมกับทิ้งท้ายบอกผู้สื่อข่าวว่าอยากให้ติดตามเรื่องนี้กันหน่อยครับหลังจากที่ทางสปสช.เองออกมายอมรับว่ามันมีหนี้เกิดขึ้นกับทางโรงพยาบาลทั่วประเทศตอนนี้หมอเหรียญทองบอกว่าเอาเฉพาะกรุงเทพนะตอนนี้โรงพยาบาลที่คุยกันเนี่ยระบบบัตรทองเนี่ยมันมีรอยร้าวนะมันมีปัญหานะมันมีหนี้เกิดขึ้นถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปรับรองว่าระบบสาธารณสุขของไทยในอนาคตลำบากแน่ครับ
ภาระหนักหนาที่มันเกิดขึ้นคือคน 10,000 คนที่กัดฟันพึ่งตัวเองไม่ได้จะต้องไปกัดฟันจ่ายค่ารถเสียเวลาไปเดินทางข้ามฟาก ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาข้ามเขตต่างๆเพื่อไปรักษาในที่ใหม่ประชาชนเดือดร้อนซึ่งเดือดร้อนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเองนะครับผมขอเรียนทุกท่านนะครับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะไม่เลิกจากระบบบัตรทองถึงแม้ผมจะโกรธสปสช.อยากจะบอกว่ารังเกียจด้วยแต่ผมไม่เคยรังเกียจประชาชนนะครับวันนี้ระบบบัตรทองเนี่ยผมขอเรียนว่าไม่ล่มนะครับแต่มีรอยร้าวการมีรอยร้าวไม่ใช่ว่ามันจะล่มถล่มลงมาไม่ใช่ แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้มันจะถล่ม
นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราต้องตามกันว่าถ้าระบบบัตรทองมีรอยร้าวเกิดขึ้นจริงๆแล้วอนาคตของประชาชนไทยที่ป่วยล่ะพี่โจทำไงอ่ะ
คือมีความเห็นจากคุณหมอหลายท่านนะครับ โดยเฉพาะคนที่บริหารโรงพยาบาลนี่ก็ฝาก ถึงสปสช.ว่า ต้องยอมรับก่อน ว่าไอ้เรื่องของการบริหารบัตรทองเนี่ยมันมีปัญหาจริง
ครับ
แล้วก็ติดหนี้โรงพยาบาลจริง แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสิทธิ์ของบัตรทองเนี่ยอาจจะต้องพูดให้ชัดนะครับว่า ไอ้30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ย มันรักษาเฉพาะโรคที่อยู่ในบัญชี แล้วก็ยาเนี่ยเฉพาะที่อยู่ในบัญชีนะคือเอาจริงมันมีเรื่องของค่าใช้จ่าย
ครับ
มันไม่ใช่แค่30 บาท แล้วก็ไอ้เรื่องของระบบหลังบ้านในการเคลียร์เงินกันเนี่ยค่อนข้างมีปัญหากันเยอะ
อืม
บัตรทองเริ่มต้นด้วยเจตนาดี
ครับ
อยากจะให้คนที่ถือสิทธิ์บัตรทองเนี่ย เข้าถึงการรักษาได้ง่ายนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าพออยู่ไปอยู่ไป แล้วคนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองตอนนี้ มันอย่างที่คุณหมอเหรียญทองบอกอะครับว่า ตอนนี้ถ้ามันเป็นแก้วเนี่ย มันเริ่มที่จะร้าวแล้ว มันเริ่มที่จะร้าวแล้ว เพียงแต่ว่าจะแบกไปได้อีกนานแค่ไหน
อืม
ถ้าวันนี้สปสช.ยังไม่ปรับวิธีการทำงาน
ครับ
ยังไม่หาวิธีการแก้ปัญหา สุดท้าย สิทธิ์บัตรทองมันจะไปต่อไม่ได้
ครับ
มันไม่เหมือนสิทธิ์ของข้าราชการ
อืม
มันไม่เหมือนสิทธิ์อย่างอื่นนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องสิทธิ์บัตรทองเนี่ยคุยกันมาโดยตลอดเหมือนกัน ว่าปัญหาข้อดีมันก็มี
มันมี
แต่ปัญหามันก็เยอะ
อืม
นะครับทำยังไงถึงจะทำให้มันยั่งยืนแล้วก็หนึ่งในสิ่งที่เป็นทางเลือกก็คือว่าคนที่จะสิทธิ์บัตรทองก็ต้องยอมรับว่าอาจจะต้องร่วมจ่าย เพื่อให้กองทุนมันมีตังค์ไม่งั้นก็เจ๊งเอานะครับ
ส่วนหนึ่งเนาะ ก็จริง ครับ